Light of destruction. No matter the distance, annihilation will find you.
ไฮไฮไฮสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ Srozxis อีกแล้วนะ
Audience dice.
แล้วก็อยู่กับเกม HonkaistarRail อัปเดตเวอร์ชันหนึ่งจุดหก นะ มงกุฎแห่งปุถุชนและเทพเจ้า เรื่องราวครั้งนี้เวียนกลับมาที่สถานีอวกาศเทอร์ตา Seclusion Zone คือส่วนในสถานีอวกาศเทอร์ตาที่เราจะได้เล่นใน หนึ่งจุดหก พื้นที่ที่ถูกปิดกั้น แต่ไม่รวมสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่ในนั้น โดยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากงานวิจัยของเรนเมในพื้นที่ ทำให้เรนเมขอให้ผู้บุกเบิกมาจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และในเรื่องทั้งหมดนี้คุณสามารถติดตามได้ใน HonkaistarRail หนึ่งจุดหก หลวนเหมย สมาชิกลำดับที่ แปดสิบเอ็ด ของสมาคมอัจฉริยะ ตัวละครประเภทน้ำแข็ง ห้า ดาวพาร์ทประสาน หนึ่งในผู้สร้าง Simulate Universe โจมตีปกติ สร้าง damage น้ำแข็งแก่ศัตรูหนึ่งตัว skill เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนและ damage ของเพื่อนร่วมทีม สร้างพื้นที่ทะลวงความต้านทานทุกประเภทของฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น หลังโจมตีจะเพิ่มเครื่องหมาย mark ให้แก่ศัตรูเป้าหมาย เครื่องหมาย mark จะถูกใช้งานใน action ต่อไปของเป้าหมาย ขยายทำลายจุดอ่อนและหน่วง action สร้าง damage น้ำแข็งเพิ่มเติม ในส่วนของเทคนิคของหลวนเหมยนะคะ ทำให้ฝ่ายเราได้รับ buff เหมือน skill ของเธอ โจมตีเพิกเฉยต่อประเภทจุดอ่อน ลดความต้านทาน เกิดเอฟเฟกต์ทำลายจุดอ่อนที่สอดคล้องกับประเภทผู้โจมตี พรสวรรค์ในทุกๆหนึ่งพรใน Simulate Universe ทำให้ damage ทนทานที่เกิดจากการโจมตีครั้งนี้เพิ่มขึ้น และสร้าง damage น้ำแข็งเพิ่มเติมด้วย ดอกเตอร์ เรเชล เวริทัส เรเชล นักวิชาการผู้เข้มงวดจากสถาบันแห่งปัญญา เป็นองค์กรที่นับถือนุส ตัวละครประเภทจิตภาพ ห้า ดาวผาดล่าสังหาร โจมตีปกติด้วยสันสมุทรสุดคูล สร้าง damage จิตภาพแก่ศัตรูที่กำหนดหนึ่งตัว skill สร้าง damage จิตภาพแก่ศัตรูที่กำหนดหนึ่งตัว พรสวรรค์ หลังจากใช้ skill การต่อสู้มีโอกาสที่จะโจมตีต่อเนื่อง debuff มากเท่าใดในการต่อสู้ครั้งนั้น โอกาสโจมตียิ่งมากขึ้น ulti สร้างความเสียหายจินตภาพและติดสถานะ ความโง่เขลาของนักปราชญ์ เมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตีตัวละครที่ติดสถานะนี้ เจ ที โอ จะโจมตีต่อเนื่องใส่เป้าหมาย เทคนิค สร้างพื้นที่พิเศษยั่วยุศัตรูในบริเวณใกล้เคียง จะมีโอกาสทำความเร็วเป้าหมายลดลง สุยอี้ พี่สาวของฮันเย่ ผู้ใช้หุ่นเชิดแทนร่างจริงจาก Ten Lords Commission ตัวละครสี่ดาวประเภทควอนตัมผาดทำลายล้าง ทุกครั้งที่จับคนร้ายได้เธอจะได้กลับโลกครึ่งวัน โจมตีปกติสร้าง damage ควอนตัมเป้าหมายเดี่ยว สกิลสร้าง damage ควอนตัมแก่ศัตรูหนึ่งตัวรวมถึงตัวที่อยู่ใกล้เคียง พรสวรรค์ เมื่อตัวเสวี่ยอี้และเพื่อนร่วมทีมโจมตีลดทอนความทนทานของศัตรู ทับซ้อนจำนวนชั้นความผิดบาป เมื่อความผิดบาปเต็ม จะโจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูเป้าหมายทันทีเป็น damage ควอนตัม ท่าไม้ตาย สร้าง damage ควอนตัมแก่เป้าหมายเดี่ยว ลดทอนความทนทานและเพิกเฉยต่อประเภทของจุดอ่อน เทคนิค หลังโจมตีและเข้าต่อสู้สร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมด เอาละค่ะมาในส่วนสำคัญและของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นี้ การวาร์ปครึ่งแรก หนึ่งจุดหก กรุ่นกลิ่นเงาบุปผา และจักราท่องเอกภพหลวนเหมย ห้าดาว limited มาพร้อมกับตัวละครเบลด ห้าดาว และเฉวยยี่ ตัวละคร สี่ดาว ส่วนในช่วงครึ่งหลังนั้นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก สรรพสิ่งไหลหลั่งดั่งธารา และค่ำคืนผืนนิทรา ห้าดาว limited เลโช ตัวละคร rerun คาฟกา Light Cone Past Self in Mirror พร้อมด้วย Light Cone ห้าดาว The Unreachable Side Light Cone Baptism of Pure Thought มาพร้อมกับ Light Cone Patience is all you need เราจะได้เจอกับร่างต้นแบบแมลงและความชั่วร้ายในหายนะมวลแมลงสการาคาบัส มันมีความสามารถในการสืบพันธุ์ที่ดีมากไม่อาศัยเพศในการสืบพันธุ์ ที่หลวนเมย์ได้เจอในระหว่างการทดสอบที่สถานีอวกาศ ล่องหลุมแห่งดวงดาวได้ปรากฏ ในสถานะทวีคูณที่สการาคาบัสโดนโจมตีจะเรียกแมลงออกมาเพิ่ม ในช่วงทวีคูณขณะนี้นะคะ เจ้าสวอมคีนี่จะอ่อนแอ เตรียมระเบิดมันตอนนี้เลย ทำลายจุดอ่อนให้ได้ ซึ่งหลังจากจบเนื้อเรื่องภารกิจใน หนึ่งจุดหก นี้เราจะได้ Echo of War Burr Hole Planet Own Crater จะเปิดขึ้น ในส่วนของกิจกรรมประจำเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นะคะ กิจกรรมแรกเลย Critter Pick ทุกคนจะได้เพาะเลี้ยงและดูแลสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ และเลือกสัตว์เลี้ยงจากคู่มือเลี้ยงได้หลากหลายเลย มีแบบทั้งกลายพันธุ์และก็แบบรูปลักษณ์พิเศษ และนอกจากนี้ยังมีมินิเกม มีโอกาสที่ผู้บุกเบิกจะได้แปลงร่างเป็นปั๊ปปี้ มาถึงอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นการอัปเดต Simulate Universe Go and Gears จำลอง News ขึ้นมา หยุดเวลาก่อนจักรพรรดิรูเบิร์ต สมาชิกลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด จะจากไป เกิดจากคอมพิวเตอร์ที่มีจิตสำนึกของตนต่อมาได้รับความสนใจจาก News จักรพรรดิรูเบิร์ต สมาชิกลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของสมาคมอัจฉริยะในสงครามเป็นส่วนกระจายข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเทพดารา เพิ่มผาดปัญญา แยกเต่าออกมาในผาดนี้หน้าเต่าแบ่งเป็นหกช่องติดตั้งเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไป รวมความลับบุกเบิกจะได้รับเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันมากขึ้น ปลดล็อกความเทพและ gameplay ใหม่ๆได้ และผสมผสานเอฟเฟกต์จากแต่ละผาดสร้าง buff ที่ดีกว่าเดิม เช่นลูกเต๋าที่ได้รับรางวัลต่อสู้มากขึ้น ลูกเต๋าที่จะทำให้เราข้ามช่องได้ นอกจากนี้สามารถได้รับความสามารถทั้งสองอย่างได้เลย หลังจากผ่านด่านปลดล็อกพรสวรรค์เพื่อเสริมสร้างเอฟเฟกต์ได้คล้ายคลึงกับ Ability Tree ใน Simulate Universe การรับรู้ต่อตนเอง รวบรวมเนื้อเรื่องเพื่อปลดล็อกความลับของเทพดารา Russia Sunranger เราได้รับคำเชิญเข้าร่วมทดสอบพิเศษจากแผนกนิเวศวิทยา ต่อสู้กับศัตรูภาพลวงตาที่เกิดจากกลิ่น มีปลั๊กอินกลิ่นเพื่อจะได้รับความสามารถในการต่อสู้ รอยแยกมิติระนาบกับดินแดนพิศวง ในทั้งสองอย่างนี้จะได้รับรางวัลสองเท่าใน Simulate Universe กับ Cavern of Corrosion Pure Fiction คุณสามารถไปคุยกับเจยี่และนกแก้วที่ชอบเล่าเรื่องจริงด้วยความเท็จได้ เพื่อสัมผัสกับการท้าทายถาวร สะสมคะแนนจากการต่อสู้ ในการท้าทายแต่ละครั้งในจำนวนเทิร์นที่จำกัด แต่ละอันมาพร้อมกับ buff ที่ให้ผู้บุกเบิกได้เลือกสรร แต่ละจุดได้รับเพชร เจ็ดร้อยยี่สิบ สเตลล่า สำเร็จด่านเพื่อรับลิงก์สี่ดาว Forgotten Hall ขยายด่าน สิบเอ็ด กับ สิบสอง และจะได้รับสกุลเงินใหม่ Self Modeling Resin ในร้านค้าใหม่ Pure Fiction และ Forgotten Hall จะสลับอัปเดตหลัง Memory of Chaos ได้ สอง วีค จะมีการเปิด Pure Fiction ตัวใหม่ขึ้น และหลังจากผ่านไป สอง สัปดาห์ Memory of Chaos จะเปิดช่วงใหม่ขึ้น จะได้รับประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ จาก Pure Fiction และ Forgotten Hall Memory of Chaos นั้นจะขยายเวลาจาก สอง สัปดาห์เป็น หก สัปดาห์ เพิ่มฟังก์ชันผ่านด่าน Forgotten Hall อย่างรวดเร็ว หลังสำเร็จ สาม ดาวสามารถรับรางวัลด่านก่อนหน้านี้ทั้งหมด นั่นหมายถึงเริ่มท้าทายสูงสุดได้ที่ด่าน เจ็ด เท่านั้น การจัดทีมหลังอัปเดต เพิ่มทีมลงออโต้เลย มีปุ่มสลับทีมและปุ่มล้างทีมในปุ่มเดียว จัดทีมได้ง่ายขึ้น ลดความยากการฝึกประจำวัน เพิ่มฟังก์ชันปลดล็อกแบบจำกัดเวลาสำหรับด่านวัสดุ แม้ไม่ได้เปิดแผนที่ก็สามารถท้าทายได้ อย่าลืมไปเลยอย่างหนึ่งก็คือเช็คอิน เจ็ด วันรับไปเลย สิบ วาร์ป ฮงไกสตาเรลได้รับการเสนอชื่อและรางวัล เมื่อถึงกิจกรรมวาร์ปสรรพสิ่งไหลหลั่งดั่งธาราในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ผู้บุกเบิกทุกท่านจะได้รับตัวละคร ห้า ดาว limited ดอกเตอร์เลโช นั่นก็คือซันเดย์ผู้จัดเทศกาลและผู้มีอำนาจจากสายตระกูลทั้งห้าแห่งเพนาโคนีซึ่งสถานที่จัดงานเทศกาลดนตรีในครั้งนี้คือเพนาโคนีนั่นเอง ได้รับขนานนามว่าเป็นดาวแห่งการเฉลิมฉลอง ก็มีนักร้องนักแสดงมีเจ้าหน้าที่มีการ์ดและก็สมาชิกจากกลุ่มต่างๆ แม้แต่นักล่าสเตลลอนแล้วก็กลุ่มทำลายล้างขอแค่มีเจตนาที่ดีเพนาโคนีก็พร้อมที่จะยินดีต้อนรับ